สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาววีไอพีกับสามัคคี วี ไอ พี นะ ประจำวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ปี หกหก นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาววีไอพีตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด ห้า กับ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด แปด ห้า ห้า สี่ เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง นะ จับคู่ก็ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ ห้า ห้า สี่ เจ็ด แปด แปด เจ็ด ห้า แปด แปด ห้า นะ ต่อไปสามัคคี วี ห้ากับแปด หกกับเก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ ห้า หก ห้า แปด ห้า เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แปด หก แปด เจ็ด แปด เก้า หก แปด สอง ห้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า เก้า สี่ แปด สอง สี่ หก แปด เนาะ เราจับเลขคู่เลขคี่ให้เด้อ วันนี้อย่าลืมลาววีไอพีเราเฉพาะกิจลาวพัฒนาเด้อ อยู่ในเครือเดียวกันเนาะ สามัคคี วี กับสามัคคี จับสี่ตัวกับสี่ตัวเด้อ ซื้อด้วยกัน อันไหนที่เหมือนกันก็จดไว้ก่อน ต่างกันก็เพิ่มเข้ามาเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกคนทุกแนวทางเด้อ สำหรับคู่นี้ก็ เวลามันอยู่ใกล้ๆกันเนาะ ห้ากับแปดมาเหมือนกันต่างกันสี่กับเจ็ด หกกับเก้านะคะ ก็จับหันเอาเนาะ โชคดีทุกคนค่ะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ